เอาละค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูมีข่าวดีจะมาแจ้งค่ะ นักเรียนคนไหนสนใจจะสมัครเป็นเชียร์ลีดเดอร์บ้างคะออกมาลงชื่อกับคุณครูได้เลยค่ะ อ่าเด็กหญิงปาล์มนะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ นีออนมาอีกแล้วนะคะ
โอ๊ย นี่เธอทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้เนี่ย
เออขอโทษนะ เป็นอะไรมากไหมอะเคส
เจ็บสิถามได้ แล้วนี่เธอมาวุ่นวายเกะกะอะไรตรงนี้เนี่ย
อ๋อ ฉันจะมาสมัครเป็นเชียร์ลีดเดอร์อะ
อะไรนะ จริงดิ ดูสารรูปตัวเองก่อนไหม
ทำไมหรอ
เธอจ๋าเชียร์ลีดเดอร์น่ะเขาต้องตัวสูง ขายาว และก็สวย
ส่วนเธอน่ะ ขาก็สั้น ตัวก็เตี้ย ไม่สวยสง่าเลยสักนิด แล้วแบบนี้จะไปเข้ากับรุ่นพี่ได้หรอ
คือว่า เออฉันจะพยายามเต็มที่ ฉันจะไม่เป็นตัวถ่วงแน่นอน
ช่างมันเถอะนียอนปาล์มเดี๋ยววันคัดเลือกเขาก็ไม่ผ่านเองแหละ
<laughs> นักเรียนข้างหลังอ่ะเสียงดังอะไรกัน แล้วเธอสองคนอ่ะจะสมัครไหม
อ๋อ สมัครค่ะ
สมัครค่ะ
มาค่ะ เคสค่ะ
บีค่ะ
ดีค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปเข้าที่ได้ค่ะ
ค่ะ
ซ้อมให้ตายก็ไม่รับเลือกหรอก
มีเชียร์ลีดเดอร์ตัวเตี้ยแบบเนี้ยเสียชื่อโรงเรียนหมด เธอต้องชิงตำแหน่งคนสุดท้ายมาให้ได้นะเคส
ของมันแน่อยู่แล้ว
เคสเคสเป็นไงบ้าง ซ้อมไปถึงไหนแล้ว
เกือบจำท่าได้แล้วแหละ
เนี่ย พวกเราอะรอเชียร์เธออยู่นะ เธอจะต้องเอาตำแหน่งเชียร์ลีดเดอร์คนสุดท้ายของโรงเรียนมาให้ได้
ไม่ต้องห่วง ฉันต้องได้แน่นอน อะไร ขยันดีเนาะ แต่ว่าสุดท้ายก็คงไม่ได้หรอก
ตัวก็เตี้ย
เออ ครูเขาคงไม่เลือกหรอก
เอาละค่ะนักเรียน ครูคิดว่าพวกเธอคงกลับไปฝึกซ้อมกันอย่างหนักเพื่อตามหาความฝันของตัวเองกันแล้วนะ งั้นเพื่อไม่เสียเวลา วันนี้เราจะได้รู้กันสักทีว่าใครจะได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์คนสุดท้ายของโรงเรียน
ครูคะ
ว่าไงจ๊ะเคส
หนูขอโชว์ก่อนได้ไหมคะ
ได้สิเชิญเลย
ลีดพร้อม สาม สี่ รัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รัว
เฮ้ย นี่มันท่าเรานี่นา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก็บมือ
เก่งมากจ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่า เชิญคนต่อไปค่ะบรี
ค่ะครู เอิ่ม ลีดพร้อม สาม สี่ รัว
ยืนเต้นสิจ๊ะ อย่านั่งเต้นสิ ก็จริงนี่คะครู ครูจะเลือกคนตัวเตี้ยแบบนี้จริงเหรอ เวลายืนเข้ากลุ่มเหมือนฟันหล่อเลยอะครู
เอาน่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกหมดแหละ อาเต้นต่อสิจ้าบี
ค่ะ
เต้นตลกอย่างกะอะไรดี
ฉันว่ายังไงอ่ะเธอก็ได้รับเลือกแน่นอนเคส
รัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รัว เก็บมือ
เก่งมากจ้า เอาละค่ะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะขอเวลาไปรวบรวมคะแนนสักครู่นะคะ และเดี๋ยวคุณครูจะมาประกาศนะคะ ว่าใครจะได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์คนสุดท้ายของโรงเรียน
ค่ะ
ค่ะ เคสเธอก็ไปท่าเต้นของฉันทำไมอ่ะ
เธอเอาอะไรมาพูด มีหลักฐานหรือเปล่า
ฉันอะคิดท่าเต้นของฉันอะไว้ตั้งนานแล้ว แล้วเธอก็ขโมยท่าเต้นของฉันไป แถมยังขอครูโชว์ก่อนทั้งๆที่ชื่อฉันน่ะมาก่อนเธอ
แล้วทำไม นี่ฉันกำลังช่วยโรงเรียนอยู่นะ เพราะถ้าเธอได้รับเลือก เธอคงทำให้โรงเรียนขายหน้า เพราะมีเชียร์ลีดเดอร์เตี้ยแบบเนี้ย
จริงด้วย ก่อนจะทำอะไรอ่ะส่องกระจกดูตัวเองก่อนไหมว่ามันใช่หรือเปล่า
แต่เธอน่าจะใช้ความสามารถของตัวเอง ไม่ใช่ก๊อปปี้ท่าเต้นของคนอื่นแบบนี้
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ครู
รู้ไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าความสวย นั่นก็คือความซื่อสัตย์ ครูก็รับไม่ได้กับสิ่งที่เคสทำ ครูขอตัดสินตรงนี้เลยว่า บีเป็นผู้ชนะในการคัดเลือก บีจะได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์คนสุดท้ายของโรงเรียน จะได้ไปรวมกลุ่มกับรุ่นพี่ เพื่อโชว์การแสดงที่โรงเรียนอื่น
แต่บีเตี้ยมากเลยนะคะ เต้นก็ไม่ได้ดีด้วย เพื่อนหนูสวยสง่าและเต้นดีกว่าเยอะเลย
จะสูงเท่าไหร่ไม่สำคัญ แต่สิ่งสำคัญคือวินัยการฝึกซ้อม แล้วอีกอย่างนะ คนเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียน เปรียบเหมือนเป็นตัวแทนของนักเรียนทั้งโรงเรียน เธอคิดว่าครูควรเลือกคนที่สวย ขายาว แต่ขี้โกง และไม่ซื่อสัตย์มาเป็นตัวแทนของโรงเรียนหรือไง เคส ครูรับไม่ได้กับนิสัยขี้โกง และนี่คือการลงโทษ เธอโดนปลดเพราะตัวเธอเองนะ ถ้าเธอใช้ความสามารถของตัวเอง เธออาจจะมีโอกาส แต่นี่ <sighs> ครูเสียใจด้วยนะเคส
ครูคะ
บรี
คะ
เธอสัญญากับครูได้ไหม ว่าเธอจะตั้งใจฝึกซ้อม
ค่ะครู แต่ว่าที่เพื่อนๆบอกว่าหนูตัวเตี้ยค่ะ อืม หนูขาสั้นจริงๆค่ะ จะดีเหรอคะ
บรี เรื่องความสูงไม่ได้สำคัญเท่ากับความตั้งใจ ถ้าเธอฝึกซ้อมอย่างหนัก และเต้นออกมาสวย เรื่องสูงเรื่องเตี้ยก็ไม่ได้มีความหมายอะไร
ขอบคุณค่ะครู
ต่อจากนี้ไป เธอต้องฝึกซ้อมให้หนัก เพื่อลบคำครหาของคนอื่นนะบรี
ค่ะครู หนูจะตั้งใจซ้อม จะได้ไม่ทำให้ครูผิดหวังค่ะ
ดีมากจ้าป่ะ เดี๋ยวครูจะพาไปแนะนำตัวกับทีมโรงเรียน
ค่ะ
ป่ะ
ค่ะ
อะไรเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้ได้
ก็เธออ่ะไม่น่าไปก๊อปปี้ท่าเต้นของบีเขาเลย ชวดเลยไหมล่ะ
เธอหยุดพูดไปเลยนะปาล์มคนยิ่งเสียใจอยู่ <laughs> ฮืออดเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนเลยอะ